คือบ่รู้คือกันเลย
อะไรข้าวอีหลีอะไร เฮ็ดหยังเลยกินนี่
นี่ซี้นดาด
ฮะ
ซี้นดาด
อะไร ลาบปากเบาไลอีกแล้วซั่น อะไร เจ้าก็สร้างสิเฮ็ดเนาะ เขาก็บรรยากาศลมเย็นเด้เนาะ
แม่น
อะไร คักแล้วมื้อนี้โอ้มีหยังเนี่ยโอ้ คักอีหลีมื้อนี้เจ้าก็กินบ่เนี่ยนี่
กินอยู่
แม่นบ่
แม่น
โอ้
ซี้นดาด
สินดาดโอ้พี่น้องเอ้ย โอ้เจ้ามาใส่เลยนี่อิหยังเลย
ซี้นหมู
ซีนหมูสามชั้นบ่นี่
แม่น
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ บ่
หือ
เฮ็ดจั่งใด
เอ้า กะ
หึ เราก็ช่วยเพิ่นเฮ็ดซีนดาดให้กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บางรายก็บ่เคยกินดอกกินแต่หมูกระทะ กัน เห็นบ่ คือกันบ่ ฮะ
หมูกระทะกับซี้นดาดมันก็คือกันนั่นนะ
บ่ บ่แล้วบ่ได้ฮู้เด้อนี่ โอ้วิธีเฮ็ด งามเนาะมื้อนี้เนาะ กินข้าวกับหยังคืองาม
กินข้าวกับตำบักถั่ว
แม่นบ่กินตำบักถั่วเสยเนาะ
แม่น ของแซ่บ
โอ้ เอาว่าหนาวหนาวบ่บ่หนาวติ
บ่หนาวปานใด
เย็นเนาะ
เย็น
โอ้มื้อนี้โอ้สีงามเลยเนาะ
แม่น
คักอีหลี น้องเบนคนสวย น่าฮักอีกแล้วมื้อนี้ เคยกินแต่หมูกระทะสิดาดบ่เคยกิน แซ่บอีหลี โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาจัดแจง อันนั้น เมนู เขาก็ลมหนาวเลยนะนี่หนาวอีหลีนะนี่ แม่นบ่
แม่น
โอ้ จินดาด ก็ยังคือเป็นตาหัก คนนอนเดือกนี่เป็นตาหัก
นอนไว
แม่นบ่โอ
แม่
้
นอนไว
แซ่บอีกแล้ว
จ้า ใส่เลยบ่
ใช่ใช่ ใส่เท่ากันแล้ว
หน่อยก็ได้
แซ่บหลายพี่น้องบ้านนี่ นี่ผมให้เมื่อนะ นี่เสื้อนี่เสื้อนี่ อันนั้นเราจะมีเสื้อนั่นเหรอ มาเทียมกันไป โอ้เนาะปวดหัวเลย เขากับบรรยากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ย ลมลมหนาวอีกเลย ต้องใส่นั่นก็ได้เนาะ
แม่
อืม แล้วขอไปเจียว แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ เจียวยังเกิด
เออสิหาสิ
พูดเลย อืม
แซ่บบ่
แซ่บเลย ก็จะเฮ็ดแบบแซ่บแบบนี้วะ
บ่รู้เลยข้อยก็บ่เคยเห็น
ทานเครื่องมาทาน ทานเลย โอ้ เขาก็บรรยากาศหนาวนี่ อืม แซ่บบ่โอ้หอมกรอบเนาะ เป็นใหม่นั่น กรอบไรกับ หมูแซ่บเนาะ ได้ถึงไหมถึงไหม ทานเครื่องมาทาน ทานแต่ปกติมันจะเย็นมันล่มเนี่ย ลุกมาพักเนี่ย
แล้ว
ได้ไหม เบิ่งลองกินทาง เออถ้ายังหนุกแดงๆแซ่บๆนั่น
ผักบุ้ง
เฮ้ยผู้เจยเนาะ อ้าวเดี๋ยวเห็นนะแค่นี้ เอาให้กินหน่อยนะ แซ่บแบบคือได้กินอาหารนะเพียงจะกินคือมันตุ้ยแซ่บนะพี่กินอาหาร มาเบิ่งกินอาหารเรื่องนังเด้อ แซ่บ อืม พี่น้อย เฮ็ดไรกับบ่แซ่บเนาะ ผู้เสียน้ำเจียวได้เนี่ย อ่ะ เนี่ยเสียน้ำเจียว ผู้ดีมันน้ำซุปเข้มหน่อย
อืม
เข้มเยอะน้ำซุปโอ้ผู้ดีสำเร็จเนาะ นี่ผู้ดีทุกร้านเปิดแสบแล้วเนี่ย ผู้กรอบแล้วมันอันนั้น ไผ่ผู้ดีเนาะ ผู้ดีหรอ <coughs> กินแบบที่คลิปแล้วนะจะแสบแบบ น้ำเสีย โอ้เจียว
กินแม่จ้ะ
อืมมันกิน
บ่ มีลูก
มันกินน้ำกันนะ <coughs> เอา นี่ตอนใหญ่
แซ่บๆนำกัน
นี่ ผู้ดีครับ คนมากินเห็ดในหลายส่วน เห็ด
มันแซ่บบ่
อ่ะ เห็ด ตะบกมันเลย อืม ผู้ดี คือคือบุกินหมดตัว
อืม
อืม
ผักปังกิน
เห็ดนะ เห็ด แซ่บหลายพี่น้อง อืม ปิ้งไก่ก็มากินเนาะตำ
หือ
ตำตีนไก่แซ่บเลย กินตลอดพี่เดี๋ยวเราท่านได้กิน ผักปลาครึ่งและผัก <coughs> มาเห็ดอะไรจุ่มเนาะ
แม่น
ก้อยก็แซ่บจุ่มครับ โอ้แซ่บเลยไปกินโดนแซ่บเลย อิ่มบ้าแบบอยากไล่เติมเนาะ เอาคือว่าเหลียวแหละพี่น้อง ลืมมาเพื่อมา เดี๋ยวจะนั่ง ครับผมผัก แซ่บเลย
บ่ค่อยมักนะ ตำให้กินอยู่
เห็ดปวกจะมากินมา
มันแข็งมัก
โอ้
มันแซ่บ
ย่ามันบอกมาเป็นตาละตา
นั่นล่ะ แกงก็แซ่บ
เนี่ยอะไรเนี่ย แกงใส่หน่อไม้แห้งแซ่บ
แม่น
ใส่จะใส่หน่อไม้หลายเด้แกงเห็ดเนี่ยแต่ว่าเขาใส่หน่อไม้นั่นนะ
หน่อไม้หน่อยหนึ่ง
อืม เวลาแก๊สสีครับ เอาแล้ว ขาดไปเลี้ยงเลย ดูแบบนี้ ตัวทุนมัน
บ่กิน
เราต้องกดน้ำไป เราหุ่นบุรีเลย
ขาดสารอาหาร กินได้ก็บ่ดีอีกอ้วน
โอ้ย บ่อยๆเนาะ มันกันกลับมาพัด ถ้าเป็นเสียบเลย มันกรอบแล้วมันทำยำไปมัน มันมีรสชาติเนาะ
แม่น
มันคือจะว่ามัน
มันคือแบบมันแห้งไปเลยมันบ่นุ่ม
ถ้าเปิดให้กินนี่นะ เพิ่งก็จะเบิ่งไฟอยากไฟมันเอาเนาะ เขาจะมากินให้ตัวเอาเอา
มันมาแต่ไสโอ้
หึ
ไหลนะ
ได้แล้ว มันคือกัน บ่ได้กินข้าวแลงนะเป็นเนี่ย โอ้บางงามเลยเนาะ นี่เปลี่ยนไหม เปลี่ยนงามฮะ เห็นไหม เกรงใจกันเลย ไปยิ้ม
ข้อยอยากให้เจ้ากิน
ยิ้มเขาเนี่ยเกรงใจ เขาอายดิ มา
เขาอายอยู่หายังคืนคือเก่า อายกับเขินมันคือกัน
เดียวกันเลย
บ่
อืม
บ่บ่คือ
มันคือคนรู้ว่า น่าจะต่างกันนิดนึง
อายก็อายแบบแม่นเป็นเส้นบางบางกั้นอยู่
อืม เป็นไง
อายกับเขิน
อันเดียวกัน ท่านอายอันเดียวท่านอายกันขึ้นแต่ว่า
อืม
แม่ ท่านอายเป็นไงท่านอายเหรอ
อายก็แบบ แบบบ่กล้าเว้าบ่กล้า บ่กล้าเว้า
ก็นั่นแหละเรื่องนี้ เราจะแตกต่าง กันซื่อ แตกต่างจังซี่ แตกต่าง
ຄຳເວົ້າບໍ່
บ่แม่นแตกต่าง บุคลิก
อืม
โอ้ยบ่นี่ มันเขียนเลย เขาจะอายแล้วก็บ่กล้าแนมหน้าแล้วก็ กล้าแนมหน้าแล้วก็ ก็เพิ่นว่าเป็นไงล่ะ มันเขินแล้วก็แบบ แบบตัวสิอ่อนน่ะนะ ตัวสิแบบอ่อนแบบว่าแบบ
อืม
แบบสีหน้าแบบ คือว่าแดงหรือว่าแบบ
แม่นประมาณนั้นเนาะ
อ่อนละมุนน่ะนะความหมาย คันอายก็ลักษณะคืออะไรตัง กำลังแบบลุกเนาะ
ตลก
ฮะ บอกห้าโมง เนาะ ก็กินแต่ผักเลยแซ่ เวลาผักเบิดเนาะ แต่เราโอเคนะเอาไปเบิดนั่นแหละมาซื้อ เดี๋ยวเรากินแต่ผักเขาจะเอา เออ อืม บักโกโก้ เดี๋ยวมันเละเนาะ
เราตอบเลยแล้วมัน ที่ใส่ แข็งเด้อ
โอ้พดผักบาน ผัดกบเนาะแซ่บเนาะ ผัดกบแซ่บ ดอกน้ำก็ผัดโอ้ครับสี่เหลี่ยมเนาะ ก็ยังคือเห็นเป็นมุนเนี่ย บวง
<laughs>
ก็นี่เป็นสี่เหลี่ยมทั้งกลางทั้งสั่นที่มันโค้งนิดนึงเขามันบ่เฮียเขาใส่เนาะ
เอ้า เราก็บ่อยากให้น้ำมันนี่เด้
ฮะ
น้ำนี่เด้
เอามันก็เฮ็ดกันคู่มันมาเออวงมุดไปเก่า เอ้าเฮ็ดแต่หูมันทั้งกลางสี่เหลี่ยมนี่คือทั้งเทิงนี่นะ
<laughs> ข้อยเข้าใจ
นี่แหละน้ำแห้งสิเข้าแบบนี้นี่แหละนี่จะทองใส่อันนี้ยังว่ามีแนวเหลี่ยมมันกัดไว้
แม่นอยู่
โอ้พวกผลิตมันสุดแตกเลย อันนี้นะโอ้ ผลิตมันเบา น้ำตอกใส่หน้า
นี่เขาเขาก็คือสิคิดแบบว่าให้เบิ่งตามนี่เด้บ่
เขาเออเข้าใจเขาเขาก็เบิ่งตามนี่แหละจังอะไรนะความหมายฮะ เขาก็เบิ่งตามนี่แหละตัวนี้ เนี่ยอันนี้กำลังขับเลยนะ สัญญาว่าจะกินเลย กิน
ไม่ใช่อีกบ่
เนี่ยแต่ว่าจะกินเบิดคือเก่านะเบิดบ่ได้เนี่ย ฮะ
ไปอีก
เนี่ย ให้เบิดตัวนี้สิ ฮะ เอา บอกว่าสิบ่เบิดให้มือเดียว
เลือดเออเออ
เออ ฮะ บ่ได้บ่ได้
อ่ะพูดไป
เอาเอาเอา แต่เมื่อก็สบาย สุกเขาเดียวเนาะ สุกเบิดเลย สุกเบิดบ่ได้ โอ้ขับอีพี่น้องเลย แซ่บมาก โอ้ตายเลย หอม งามเลย สีสันอ่อนอ่ะ อัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาดู นี่กินได้เนี่ยเลยเนาะ ไม่ได้ ฮะ
บ่
ไปคือ จับหัว
<laughs> ยัง เขาบ่ได้กินหยังเนาะ เอ้า
อยู่บ้านไม่มีความสุขสุดหมดเลย ฮะ ไปไทย ที่ม่วน ไปเรียนได้เป็น ไม่ใช่ไปทำงานเนี่ยวันนี้ จะคิดกล่องกัน